ดาวดำโดยจอมมารน้อย วอนมือปราบแครอทแท็กทีมสำนักพุทธจัดการพระนอกรีต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นปีที่ชาวพุทธบอบช้ำที่สุด เพราะพระชั้นผู้ใหญ่หลายรูปถูกพัวพันกับสีกา ใช้เงินบริจาคไปปรนเปรอผู้หญิง บางรายถึงขั้นเล่นพนันออนไลน์ กรณีที่สร้างแรงสั่นสะเทือนหนักคือสมีอลงกตที่ใช้ความเจ็บป่วยของชาวบ้านหาผลประโยชน์ สร้างธุรกิจให้คนใกล้ชิดมานานกว่า ยี่สิบ ปี ขณะที่พระคึกฤทธิ์ โสตังทิพโล วัดป่านาพงจังหวัดปทุมธานี ถูกแจ้งความว่าใช้เงินบริจาคไม่โปร่งใส ล่าสุดมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมต่อกองปราบเพื่อเอาผิด สำนักพุทธและตำรวจกำลังตรวจสอบเรื่องร้องเรียนพระนอกรีตกว่า สามร้อย เรื่อง แต่หลายกรณีซ้ำซ้อนและคืบหน้าช้า โดยเฉพาะกรณีร้อนที่นครศรีธรรมราช พระระดับเจ้าคณะถูกชาวบ้านร้องซ้ำๆว่ามีเมีย มีลูกชายวัยสิบขวบ และนำเงินบริจาคมาเลี้ยงครอบครัว พร้อมสร้างธุรกิจบังหน้า แม้ข่าวแพร่สะพัด แต่กลับยังดำรงตำแหน่งตามปกติ เพราะมีพระผู้ใหญ่ในจังหวัดช่วยปกปิด หลักฐานเส้นทางเงิน ดี เอ็น เอ มีครบ หากตำรวจสำนักพุทธเอาจริงก็สามารถปิดคดีได้ไม่ยาก ชาวพุทธจึงวอนให้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว มือปราบอาลัชชีจัดการเรื่องนี้อย่างเด็ดขาด ก่อนถึงเทศกาลทอดกฐิน เพื่อให้เงินทำบุญกลับสู่พระพุทธศาสนา ไม่ใช่เข้ากระเป๋าสีกา สนับสนุนเนื้อหาคุณภาพโดย World Gas ธนาคารออมสิน เมืองไทยประกันชีวิต และทุกท่านสามารถติดตามเนื้อหาฉบับเต็มในคอลัมน์ดาวดำโดยจอมมารน้อยได้ที่ ThaiTabloid ค่ะ